ด้วยเจตนาที่อยากสร้างพื้นที่แลกเปลี่ยนทางความคิดให้กับปัญญาชน สุลักษณ์ศิวรักษ์ได้ก่อตั้งร้านหนังสือศึกษิตสยามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ใกล้สถานศึกษาใหญ่ใจกลางเมือง หวังให้เป็นแหล่งเรียนรู้และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ โดยรวบรวมหนังสือหายากพร้อมเปิดเวทีเสวนาสะท้อนสังคม เป็นพื้นที่ให้กับปัญญาชนรุ่นใหม่ ทั้งสุชาติสวัสดิ์ศรี วิทยากรเชียงกูล เทพสิริสุขโสภา และวิชัยโชควิวัฒน์
ในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ปิดกั้นกิจกรรมนักศึกษานะฮะแล้วก็ทำให้นักศึกษานั้นเรียกว่ากลายเป็นคล้ายๆอภิสิทธิ์ชน แล้วไม่สนใจปัญหาบ้านเมืองนะต่อมามีการสนใจวรรณกรรมก็ไปสนใจเรื่องสายลมแสงแดดไม่สนใจปัญหาบ้านเมืองนะครับถูกปิดกั้นมากเลย แต่หลังจากที่จอมพลสฤษดิ์ เสียชีวิตไปนะฮะ การก่อตัวทาง ของคนหนุ่มคนสาวเนี่ยก็เริ่มขึ้นมานะฮะแล้วศึกษิตสยามเนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะฮะที่รวมของคนหนุ่มคนสาวครับ
ก็พยายามหาร้าน เผอิญ ไปได้ร้านที่สามย่าน ร้านนี้ไม่มีใคร ไม่มีใครเช่าไม่มีใครเซ้ง เพราะมันอยู่ตรงข้ามกับประตูวัดหัวลำโพงคนจีนเขากลัวผีมากเผอิญผมกับผีเป็นเพื่อนกัน แล้วก็เขาลดให้พิเศษเลย เสียค่าเซ้งถูกมาก แล้วก็ผีไม่เคยรังแกผมอยู่ที่นั่นมายี่สิบปี
การถกเถียงทางปัญญาอย่างเข้มข้นผ่านศึกษิตเสวนา เป็นอีกกิจกรรมที่สร้างเอกลักษณ์ให้ศึกษิตสยาม แตกต่างจากร้านหนังสือทั่วไป บ่มเพาะให้คนหนุ่มสาวกล้าคิดกล้าแสดงออก และกลายเป็นแหล่งพบปะสำคัญของกลุ่มนักศึกษา ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการชุมนุมในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก แม้ถูกไล่ที่เพื่อสร้างห้างสรรพสินค้าจนต้องย้ายสถานที่ไปถนนเฟื่องนคร แต่สุดท้ายตำนานของศึกษิตสยาม รวมถึงเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้งยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับร้านหนังสืออิสระรุ่นหลังอีกไม่น้อย
ศึกสยามอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเป็นร้านที่มากกว่าร้านหนังสือ เพราะว่าจะมีกิจกรรมพูดคุยตั้งวง แล้วก็เป็นที่รวมกลุ่มของนักคิดนักเขียน หรือว่าคนที่แสวงหาความรู้พวกนี้ค่ะ พอพวกเราไปทำร้านหนังสือเราก็พยายามที่จะเอารูปแบบเนี้ยเพราะคิดว่ามันมันมีประโยชน์สำหรับคนอ่านไปใช้กับที่ร้านของเราอะค่ะ
เพราะฉะนั้นการเข้าร้านหนังสือที่มีบุคลิกเนี่ยที่ผมว่ามันเป็นมากกว่าร้านหนังสือเนี่ยก็คือร้านหนังสือที่มันให้ให้จิตวิญญาณบางอย่างกับคนที่เข้าไป ใน เข้าไปที่ร้านนั้น นะฮะบ้านเรามีน้อย เราก็อยากเรียกร้องร้านที่มันมีคุณค่าแบบนี้ให้มากขึ้น นะฮะคือร้านแบบนี้มันไม่ใช่ร้านมหานิยมที่จะขายหนังสือประเภทขายดีขายหนังสือทั่วไป นะฮะร้านแบบนี้ควรจะอยู่ให้ได้ควรจะเติบโตผมก็ดีใจที่ร้านศึกษิตสยามเติบโตมาได้สี่สิบปีแล้ว
ก่อน
ความทรงจำและความผูกพันกับร้านหนังสืออิสระแห่งแรกของไทยนำกลับมาถ่ายทอดอีกครั้งในงานรำลึกศึกษิตเสวนาที่ร้านศึกษิตสยามถนนเฟื่องนครส่วนหนึ่งของกิจกรรมสัปดาห์ร้านหนังสืออิสระแห่งชาติครั้งที่หนึ่งหวังกระตุ้นให้เกิดพื้นที่พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้พร้อมบ่มเพาะปัญญาชนคนรุ่นใหม่เหมือนที่ศึกษิตสยามเคยทำไว้